Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี สิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้แหละครับแล้วก็เรียนเชิญคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเลยในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราจะฟังสดๆก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้และก็เอาไว้เป็นช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญนะครับในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราและก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเราก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็สองช่องทางในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member สมัครฟรีง่ายๆเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นสมาชิกได้แล้วนะครับโครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดและแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco เติมน้ำมันทุกชนิดหรือแก๊ส แอล พี จี หนึ่ง ลิตรรับไปเลยหนึ่งคะแนนสะสมจนครบห้าร้อยคะแนนแลกส่วนลดเติมน้ำมันห้าสิบบาทสะสมจนครบ ห้าพัน คะแนนแลกส่วนลดเติมน้ำมันได้ถึง หนึ่งพัน บาทโดยอายุคะแนนอยู่ได้นานถึงสามปีนะครับสมัครได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก สาขาที่ร่วมรายการและ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัสโก้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และติดตามข่าวสารได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook Susco Fanpage Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับคุณผู้ฟังครับวางแผนท่องเที่ยวก่อนใครถ้าจะไปเขาใหญ่ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมีบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีที่นี่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม ครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม นะครับบลจ.กสิกรไทยครับมองแนวโน้มหุ้นเอเชียสดใสเชียร์เข้าลงทุนรับโอกาสเติบโตชูกองทุน K-ASIA พร้อมโชว์ผลงานย้อนหลังหนึ่งปีให้ผลตอบแทน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคุณนาวินอินทรสมบัติรองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนต่างประเทศบลจ.กสิกรไทยได้มองถึงสถานการณ์ลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียว่ามีแนวโน้มสดใสเนื่องจากเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้มีเสถียรภาพมากขึ้นประกอบกับอัตราการเติบโตของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนของหลายประเทศในแถบภูมิภาคนี้มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องและขยายตัวสูงกว่าประเทศพัฒนาแล้วซึ่งบลจ.กสิกรไทยมีกองทุนแนะนำก็คือกองทุนเปิด K Asian Smaller หุ้นทุนหรือ K Asia ที่เน้นลงทุนในหุ้นบริษัทขนาดเล็กในภูมิภาคเอเชียที่มีแนวโน้มการเติบโตสูงกองทุน K Asia มีนโยบายลงทุนในหุ้นขนาดเล็กในเอเชียผ่านกองทุนหลัก Templeton Asian Smaller Company Fund นะครับผู้ที่สนใจจะลงทุนในกอง K Asia ของบลจ.กสิกรไทยเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินเพียงห้าร้อยบาทนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กสิกรไทยหรือ K Asset Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเราจะไปประเมินภาวะเศรษฐกิจของเอเชียโดยรวมและความน่าสนใจของตลาดหุ้นเอเชียทั้งในแง่ของอัตราผลตอบแทนและแนวโน้มการเติบโตนะครับในมุมมองจากทางบลจ.กสิกรไทยผมเชิญผู้บริหารกองทุนฝ่ายจัดการกองทุนทางเลือกบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยหรือบลจ.กสิกรไทย คุณวจนะ วงศ์ศุภสวัสดิ์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณวจนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากให้ตรวจสุขภาพนะครับ เรื่องของภาวะเศรษฐกิจเพื่อนบ้านในแถบเอเชียซะหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าภาวะเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย เพื่อนบ้านเราแถวนี้เนี่ยสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ คุณวจนะ
ครับยินดีครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสักสี่เดือนกว่าๆเนี่ยนะครับเศรษฐกิจในฝั่งเอเชียดูคึกคักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม ครับ
นะครับตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ทยอยประกาศออกมาเกือบทุกประเทศแล้วนะครับ
อ่า
ก็ดูแล้วค่อนข้างสวย
เป็นการส่งสัญญาณฟื้นตัวชัดเจนไหมครับ คุณวจนะ
ก็มันมีสัญญาณหลายตัวที่ดีนะครับค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนอกจาก จี ดี พี ตัวเลขใหญ่แล้วนะครับพอไปดูไส้ในเนี่ยเห็นสัญญาณฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีเลยเช่น
อืม
Export เนี่ยนะครับในทุกประเทศเนี่ยมันเริ่มกลับมาเป็นบวกแล้ว
ครับ
ในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยบวกได้ถึง หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นในช่วงเกือบครึ่งปีแรกภาวะเศรษฐกิจก็มีสัญญาณฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
นะครับ แล้วมุมมองจากทางบลจ.กสิกรไทยถึงภาวะเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านในแถบเอเชียในช่วงครึ่งหลังของปีล่ะ จะสดใสจะฟื้นตัวต่อเนื่องไหมครับ
ก็ถือว่ายังฟื้นตัวในเรทที่เราเห็นมาในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับเราคาดว่ามันน่าจะยาวไปทั้งปี
อืม อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือภาคเอกชนเนี่ยเขาเริ่มขยับตัวกันละ
อืม
เริ่มมาลงทุนกันเรื่องจริงสัญญาณในตัวนึงที่ดีก็คือเงินเฟ้อเนี่ยในฝั่งเอเชียเนี่ยไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
อืม
นะครับก็ยังสนับสนุนให้เติบโตได้นะครับ
อ่า แล้วก็การเอื้อต่อการที่ฟันโฟจะไหลเข้ามาในแถบภูมิภาคนี้เนี่ยยังพอมีอยู่บ้างไหมครับ
ก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าถ้ามองภาพใหญ่เนี่ยจะเห็นว่านโยบายของฝั่งอเมริกาเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
อืม อ่า
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะดันนโยบายตอนหาเสียงนี่ให้มันผ่านได้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าทรัมป์เนี่ยแกคงมีเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไขหรือเจอมรสุมอีกหลายลูกนะเนี่ย
อ่าใช่ครับ
<laughs> เท่าที่มองๆนะ
ใช่ครับ
อ่าอ่า
ฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าตรงนั้นก็ดูความไม่แน่นอนมันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับทางนี้ก็เลยดูดีแล้วก็สดใสเงินก็มีโอกาสที่จะไหลมาลงทุนต่อเนื่องนะครับ
อ่า นะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยทางบลจ.กสิกรไทยมีมุมมองค่อนข้างดีนะครับต่อเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านในแถบเอเชียไม่ว่าจะเป็นในช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมาแนวโน้มไตรมาสสองรวมทั้งครึ่งหลังของปีนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ครับขอขยับมาดูเรื่องของตลาดหุ้นกันบ้างนะครับ
ครับ
ถ้าเจาะลึกลงไปถึงอัตราผลตอบแทน แล้วก็ความน่าสนใจของตลาดหุ้นในแถบเอเชียเนี่ยนะครับ มุมมองจากบลจ.กสิกรไทยเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับ
ต้องเรียนว่าขอมองย้อนกลับไป year to date นะครับช่วงประมาณสักสี่เดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นตรงฝั่งนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆยกตัวอย่างเช่นนะครับตลาดอินเดียเนี่ย
ครับ ดียังไงช่วยขยายหน่อย อืม
มีผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในยามนี้ถือว่าสวยเลยนะ
ใช่ ใช่นะครับแล้วก็จีนในฝั่งของหังเสงเองเนี่ยนะครับก็ขึ้นไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับหุ้นของเกาหลีใต้นะครับขึ้นไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับญี่ปุ่นเองก็ขึ้นสัก สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นว่าในภูมิภาคนี้เนี่ยขึ้นกันหมดเลยนะครับ
อ่า อืม
เรามองว่าโอกาสที่จะขึ้นในช่วงถึงปลายปีเนี่ยยังมีโอกาสอยู่นะครับ
หมายถึงว่าแนวโน้มครึ่งหลังของปี ตลาดเหล่านี้น่าจะยังดีต่อเนื่องแหละครับ
อ่า ยังดูดีอยู่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเศรษฐกิจยังน่าจะยังโตต่อเนื่องนะครับแต่ว่าผลตอบแทนจากหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนช่วงต้น
อืม อืม ครับ
เพราะว่ามันขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ยังขึ้นต่อเนี่ยก็คือนอกจากเศรษฐกิจที่ดีแล้วเนี่ย
อ่า
ผมคิดว่าผลประกอบการเนี่ยก็ยังดูดีอยู่
อืม
นะครับ ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยผลประกอบการในฝั่งเอเชียทั้งหมดนะครับ ประกาศออกมาเนี่ยโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ <chuckles>
จากที่ตอนแรกเขามองกันว่าปีนี้ทั้งปีจะโตแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ มันทะลุเป้าเลยนะ
ใช่ หมายความว่าอะไร หมายความว่าต้องปรับเป้ากันแล้ว
ปรับเป้าขึ้น
ปรับให้มันสูงขึ้น
อ่า
ใช่ไหมครับ แล้วก็ valuation เองเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยซื้อขายโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่แค่ สิบสาม เท่ากว่าเท่านั้น
ก็ถือว่ายังยังถูกอยู่
ถูกอยู่ครับ
ยังไม่แพง
เปรียบเทียบอเมริกา สิบแปด สิบเก้า เท่า
อ่าอ่า
เปรียบเทียบยุโรป สิบห้า สิบหก เท่า
ครับ
คือฝั่งนี้เนี่ยยังถูถูกอยู่ แล้วก็ผลประกอบการเนี่ยมันสนับสนุน ก็น่าจะยังไปต่อได้นะฮะ
อ่า อ่า ยังเป็นของดีที่ราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าพูดถึงตลาดหุ้นในแถบนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับ ขยับมาขอกรณีศึกษาตัวอย่างจากบลจ.กสิกรไทยซะหน่อยได้ไหมครับ คุณวจนะ
ครับผม
มีกองไหนบ้างครับของกสิกรไทยที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นในแถบเอเชียครับ มีไหมครับ
ครับ จริงๆเราขอแนะนำเลยนะครับ เรียกสั้นๆว่า K-ASIA ชื่อเต็มเนี่ยคือกองทุนเปิด K Asian Smaller หุ้นทุน
อ่า
นะครับ สั้นๆใน K-ASIA กองนี้เนี่ยเป็น Feeder Fund นะครับ
ครับ
ไปลงทุนผ่าน Templeton
อื้อฮือ
ซึ่ง Templeton เนี่ยก็คือเป็นคนที่เก่งใน Emerging Market แล้วก็เอเชียอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ กองทุนนี้มีนโยบายลงทุนยังไงนะครับ ก็คือลงทุนในหุ้นในฝั่งเอเชียทั้งหมด
ครับ
นะครับ แล้วก็ลงทุนเฉพาะหุ้นขนาดเล็กเท่านั้นครับ
เป็น feeder fund ไปลงยังกองแม่กองเดียวถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
กองแม่ก็คือ Templeton Asian Smaller Company Class วัน
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็บอกว่าเน้นลงทุนในหุ้นบริษัทขนาดเล็กในเอเชีย
ครับผม
อ่าการเลือกลงทุนในหุ้นขนาดเล็กในเอเชียในภาวะแบบนี้เนี่ย มันดียังไง มันเจ๋งยังไงครับ
ครับ จริงๆก็คือมันมีความหลากหลายมากขึ้นคือเราต้องมองก่อนว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยคือเขาโตมาแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ใหญ่แล้วถูกไหมครับ
อ่า
โอกาสเติบโตที่จะเป็น double size หรือว่าขึ้นไปสามเท่าสี่เท่าในอนาคตเนี่ยมันคงจะลำบาก
อัตราการเติบโตมัน มันก็น่าจะน้อยลงใช่ไหมเพราะฐานเขาใหญ่อยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ ใช่ครับทีนี้เนี่ยบริษัทเล็กๆเนี่ยน่าจะมีอัตราการเติบโตได้ดีกว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดเราเลือกลงทุนได้ถูกต้อง
อืม
ได้ถูกที่ถูกเวลา
ครับ
นะครับ โอกาสเนี่ยมันจะมีมากกว่า
อ่า
แล้วมากกว่านั้นก็คือบริษัทที่อยู่กับนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นบริษัทขนาดเล็ก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ยแล้วก็มีโอกาสเติบโตเนี่ยมันน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคต
อ่า เพราะฉะนั้นกองนี้ก็เลยเน้นบริษัทขนาดเล็กที่มีอัตราการเติบโตสูงและพื้นฐานดีในเอเชีย
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือกองทุนเปิด K Asian Smaller หุ้นทุน หรือ K ขีด Asia ของบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ครับ
ทีนี้กองนี้ครับ ถ้าแบ่งเป็นรายอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
กระจายการลงทุนไปยังอุตสาหกรรมหลากหลายแค่ไหนครับ
ค่อนข้างกระจายตัวนะครับ แต่อย่างที่เรียนก็คือ เลือกลงทุนในบริษัทที่มี potential หรือว่ามีศักยภาพในการเติบโตสูง
อืม
ถ้าไล่เรียงเลยเนี่ยปัจจุบันถือเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มอุปโภคบริโภค
กลุ่มอุปโภคบริโภคอันนี้เยอะสุดเลย
นะครับ ครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ แล้วก็อันดับที่สองเนี่ยนะครับ ก็ลงทุนสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลุ่มการเงินนะครับ
อ่า
ก็มีทั้งธนาคารแล้วก็กลุ่มการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ
ครับ
กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่ว่าเป็น star ของฝั่งเอเชียเลยแล้วกันก็กลุ่ม
อ่า
Information Technology
กลุ่ม ไอ ที
ไอ ที นะครับ
อ่า
ก็ลงทุนอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ นะครับนี่คืออุตสาหกรรมหลักๆเนี่ยที่กองนี้กระจายไปลงนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
นำโดยกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลักเลย
ครับ
ตามมาด้วยกลุ่มการเงินและก็กลุ่ม ไอ ที นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าแยกเป็นรายประเทศแหละครับ เพราะว่ากองนี้เนี่ยลงทุนในหลายๆประเทศในเอเชียถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
กระจายการลงทุนไปยังประเทศไหนด้วยสัดส่วนสักเท่าไหร่บ้างครับคุณวจนะ
ครับ ไล่เรียงสักห้าอันดับแรกแล้วกันนะครับ ประเทศที่หนึ่งเลยก็คือลงในอินเดียนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อินเดีย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรอครับ
ครับผม
อันนี้เป็นสัดส่วนเยอะที่สุดหรือเปล่าครับคุณวจนะ
เยอะที่สุดครับ
งั้นต้องถามต่อเลยว่าทำไมเน้นนะครับลงทุนไปที่อินเดียเยอะที่สุดครับ
ครับโหอินเดียนี่คือมีศักยภาพการเติบโตสูงมาก
อืม
นะครับ ก็จะเห็นว่า จี ดี พี เขาเนี่ยอยู่ระดับสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
อ่า
แล้วก็นักวิเคราะห์ก็ยังประเมินว่าปีนี้โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ครับ
ซึ่งน่าจะโตที่สุดในเอเชียแล้วก็โตที่สุดในโลกนะครับ เท่าที่เราดูมา
อืม
คือโตแซงจีนไปแล้วนะครับ
ครับ <laughs> อ่า
อ่า แล้วก็นโยบายภาครัฐเขาตรงนี้กำลังปฏิรูปอย่างเห็นผลเลยนะครับ แล้วก็มีการใช้นโยบายในการปรับปรุงภาษีนะครับ
อ่า
นโยบายในการเปลี่ยนแปลงพันธบัตรเก่าพันธบัตรใหม่ให้มันไหลเวียนเข้ามาสู่ในระบบนะครับ แล้วก็นโยบายการค้าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
โอกาสการเติบโตสูงมากนะครับ
ภายใต้การผลักดันอย่างเต็มตัวของนเรนทราโมดีนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นลงในอินเดียด้วยสัดส่วนเยอะที่สุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับ
รองลงมาเป็นที่ไหนครับ
เป็นเกาหลีใต้นะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วก็จีน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า นะครับ
ครับ
อ่า นี่ถ้าพูดถึงสัดส่วนการลงทุนนะครับ แยกตามรายประเทศนะครับ แล้วก็เน้นอินเดียมากที่สุดเลยนะครับเอาละครับ
ครับ
ผมย้อนกลับมาถึงผลงานของกองทุนเปิด K Asian Smaller หุ้นทุน หรือ K Asia ของบลจ.กสิกรไทย ขอดูผลงานย้อนหลังหน่อยได้ไหมครับ คุณวจนะ
ครับ ผลงานย้อนหลังนะสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
สี่เดือน year to date นะครับ สี่เดือนตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมษายนนะครับ ได้ผลตอบแทน สิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์
สิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
อันนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ
Year to date นี่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อืม
ถ้าย้อนไปหนึ่งปีเนี่ยได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรอครับ
ครับผม
อื้อหือ นะ ผลงานย้อนหลัง
ครับ
หนึ่ง ปีถือว่าสวยมากนะ
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ถ้าย้อนหลัง สาม ปีแล้วครับ
สามปีเนี่ยได้ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ต่อปี
เออ นะ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าดูผลงานย้อนหลัง สาม ปีของกองนี้
ใช่ครับ
K Asia นะครับ เอ๊ะกองนี้ผมลืมถามไป
ครับผม
มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไหมครับ
มีปันผลครับไม่เกินปีละสี่ครั้งนะครับ
จ่ายเงินปันผลด้วยนะครับ
ครับผม
นโยบายจ่ายเงินปันผลปีหนึ่งไม่เกินสี่ครั้งนะครับ
ครับครับ
เนื่องจากเป็นกองที่ไปลงทุนอย่างต่างประเทศมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยไหมครับ
มีครับตามนโยบายตามโครงการของเราก็คือจะป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินลงทุนในต่างประเทศ
มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับคุณวัฒนะครับอะไรคือจุดเด่นสำคัญของกอง K Asia กองนี้ของบลจ.กสิกรไทยขอไม่เกินสามข้อครับ
ครับจุดเด่นเลยก็คือลงทุนในหุ้นขนาดเล็กนะครับซึ่งมีศักยภาพการเติบโตที่สูงมากในภูมิภาคที่มีศักยภาพการเติบโตที่สูงมาก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็กองทุนนี้เป็นลงทุนใน Templeton Asian Smaller ซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนที่มีความสามารถแล้วก็มีชื่อเสียงในภูมิภาคเอเชียอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับนะอันนี้คือจุดเด่นของกองนี้นะครับ
ใช่ครับ
ลงทุนในหุ้นขนาดเล็กในเอเชียลงทุนผ่านกองแม่ในเครือของเทมเปอร์ตันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นกองที่จ่ายเงินปันผลด้วย
ใช่ครับ
มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่เกินปีละสี่ครั้งนะครับ
ครับ
ขออีกฝั่งหนึ่งบ้างครับคุณวัจนะครับแล้วอะไรคือความเสี่ยงในการที่จะลงทุนผ่านกองนี้ที่ผู้ลงทุนควรจะรู้ก่อนบ้างครับคุณวัจนะ
ความเสี่ยงก็คือเป็นความเสี่ยงในตราสารทุนนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นก็จะมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ได้นะครับ
อ่า ครับ
ส่วนความเสี่ยงในด้านการลงทุนต่างประเทศอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ยังพอมีอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเรามีการป้องกันความเสี่ยงไว้ถึง
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดทอนลงไปได้พอสมควรนะครับ
ครับเอ๊ะกองนี้ K Asia เนี่ยนะครับซื้อขายได้ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
อ่าซื้อขายได้ทุกวันทำการนะครับ
ใช่ครับ
นะครับขายวันนี้อีกกี่วันได้ตังค์ครับ
ขายวันนี้อีกสี่วันได้เงินครับ
อ่าเป็น T บวกสี่นะครับ
ทีบวกสี่ครับ
ขายวันนี้อีกสี่วันได้ตังค์นะครับ
ครับ
แล้วการดู เอ็น เอ วี เนี่ยมันจะให้ราคาเราอัปเดตแค่ไหนครับคุณวัจนะ
ต้องเป็น T บวกสองครับถ้าจะดูราคาอัปเดตของวันจันทร์จะเห็นตอนวันพุธครับ
อ่า อ่าเป็น T บวกสองสำหรับการดู เอ็น เอ วี นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนขายก็เป็น T บวกสี่นะครับ
ครับ
ขายวันนี้อีกสี่วันได้สตังค์นะครับ
ครับ
ถามจริงครับคุณวัจนะครับกองเนี้ย K Asia ของบลจ.กสิกรไทยกองเนี้ย
ครับ
เหมาะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มไหนบ้างครับ
จริงๆเนี่ยเรื่องของการรับความเสี่ยงเนี่ยอยากจะให้เป็นผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนในหุ้นได้
ครับ
ส่วนเม็ดเงินลงทุนเนี่ยไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเราเริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำที่ห้าร้อยบาทเองครับ
อืม เท่าไหร่นะครับ
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทก็เริ่มลงทุนได้แล้วใช่ไหมครับ
เริ่มลงทุนได้แล้วครับไม่ต้องมีเงินเยอะหรือว่าไม่ต้องเริ่มเยอะก็ได้ครับค่อยๆเริ่มก็ได้ครับ
อ่า อ่า ครับนี่คือกลุ่มที่เหมาะสมที่จะลงทุนในกองนี้ได้นะครับ
ครับผม
อ่าก็คือต้องเป็นคนที่รับความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้นได้
ครับ
นะครับแล้วก็เม็ดเงินลงทุนขั้นต่ำก็น้อยมากเริ่มต้นเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ถามเผื่อไว้หน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
แล้วใครบ้างที่ไม่เหมาะที่จะเข้ามาลงทุนในกองนี้ครับใครบ้างไม่เหมาะเนี่ย
จริงๆก็ อายุมากหน่อย
อืม
นะครับ อาจจะรับความผันผวนในหุ้นไม่ค่อยได้เนี่ย จริงๆก็ไม่แนะนำนะครับ
ครับ
ก็แนะนำเป็นกองอื่นมากกว่านะครับ
อ่า แต่ถ้ารุ่นใหญ่แต่ว่าใจยังได้อยู่อ่ะ รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยอาจ
อ่า ถ้ารุ่นใหญ่และประสบการณ์การลงทุนสูงนะครับก็กองนี้เนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็ต้องชอบแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
<laughs> ครับ
ถ้าได้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะมากๆเลยนะครับ
ครับ เอาละครับ ถ้าสนใจกองนี้ครับ กอง K Asia นะครับ กองทุนเปิด K Asian Smaller หุ้นทุน หรือ K ขีด Asia ของบลจ.กสิกรไทย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่องทางไหน ยังไงบ้างครับคุณวจนะ
ครับ ก็ฝากช่องทางนะครับ ก็คือ call center ของเรานะครับ หมายเลข ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 นะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 แล้วก็ทางเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม นะครับ
ครับ หรือที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ด้วยนะครับ
ทุกสาขาครับ ใช่ครับ
นะสามช่องทางนี้นะครับ
ครับผม
K Access Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม ก็ได้ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศเชิญได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ คุณวจนะครับ
ครับ ยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณวจนะวงศ์ศุภสวัสดิ์ผู้บริหารกองทุนฝ่ายจัดการกองทุนทางเลือก บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทย หรือบลจ.กสิกรไทย ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในวันนี้นะครับ เอาละครับ คุณผู้ฟังครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุน เพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า